วันนี้ คลิปนี้นะครับก็ แนะนำข่าแดง ข่าแดงนี่จะปลูก ในสวนนะครับ ที่ทุ่งนาครับ ก็จะ นี่ครับ ก็จะออกเป็นสีแดงๆนะครับ แต่ก็รสชาติก็อร่อยนะครับ ก็เอานำไปประกอบอาหาร ได้นะครับ ต้มยำข่าไก่หรือประเภทต้มยำต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ลวกนะครับ จิ้มน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าแดง ซึ่งข่านี่ก็มีหลายพันธุ์นะครับ เป็นข่าลำขาว แล้วก็ข่าแดง ข่าน้ำ นะครับ ข่าป่า อันนี้ก็จะปลูกแล้วก็ ให้น้ำนะครับตลอด นี่ก็เราก็ เอาไปขายนะครับ ซึ่งก็ขายได้เป็นทั้งเป็นหน่อนะครับ แล้วบางครั้งก็ ปอก ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้สะดวกในการนำไป นึ่งนะครับ หรือนำไปลวกนะครับ จิ้ม นะครับ ข่าขาว สวยมาก อันนี้คือเรานำมาแล้วเราก็มาล้างแล้วนะครับ ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้แล้วก็ไปขาย ช่วงบ่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวนี้ข่าก็มีราคาแพงเหมือนกัน ก็มีหลายเกษตรกรที่เขาปลูกเป็นอาชีพนะครับ สามารถปลูกได้ ตามพื้นที่ ไม่มากก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าข่าตอนนี้ข่าราคาแพง ถ้าเราไปซื้อตามตลาดนี่ก็จะประมาณ กิโลละ60 บาท 55 บาทถึง 60 บาทนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ เช้าหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะ ตอนนี้ตามรั้วข้างบ้านตามอะไรข้างบ้านเราก็พยายามปลูกผักที่กินได้นะครับ เพราะสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็หากินยากนะครับ มีข่า มีต้นมะเขือ มี ใบที่เราจะสิ่งที่เรา จะใช้ประกอบอาหารนะครับ รอบรั้วบ้านนะครับ เป็นผักสวนครัวเรากินได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำข่าแดงนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันกับคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ